กับสวัสดีสวีดัตทุกคนด้วยนะครับผมก็ผม Sreeperz ครับ วันนี้ครับเรามาอยู่ในเกม magicite ครับ เกมนี้นะครับ มีให้เลือก2โหมด ซิงเกิลกับ multi เล่นกับเพื่อนทั้ง4คนเนี่ย อันนี้ผมเคยเล่นละ กับเพื่อนมันมาก แต่มันเป็นช่วงอัลฟาอยู่ มันก็แบบว่า มัน แหลกๆอ่ะ มันไม่เสถียรอะไร นี่ผมชอบไอ้ตานี่มากเลย มันบอกว่า slow falling กับ bonus speed แต่ว่าผมชอบเล่นสายนักธนูมากกว่า นี่เราใช้ดาบ เป็นเด็กแค่แล้วมีนี่ด้วย มีธนูมาให้ แต่ไม่มีลูกครับ เราต้องมีเมียก่อนถึงจะมีลูกทุยไม่ใช่ แล้วก็หา อันนี้จะเป็นแบบ เป็นความสามารถความสามารถพิเศษของมัน ผมจะหาสายทำยากับนี่เนี่ยพอดีเลย อันนี้แบบแต่งชื่อนะผมมีคนเดียวไม่มีใครงงหรอกเนาะ นี่มาเลยดีกว่า มีแดดด้วยนะครับ โอ้โห นี่หมู หมูนี่เผ็ดนะครับ ทำไมรู้ไหม พริกครับ โอ้โห พริกหมู อันนี้ก็ อีฟองน้ำอุ้ย ได้ herb มา เมื่อกี้ใช่ไหมครับ เราเลือกสายนี่ สาย potion สายทำยาครับ ถ้าเกิด ไม่ได้ เลือกมา เวลาเนี่ยกด craft อ่ะ มันจะได้ขวดแบบขวดเล็ก แต่ ผมเลือกสายทำยาไหม มันก็แบบ ดีหน่อย ได้ขวดใหญ่ เฮ้ย นั่นพี่ผม ทำไงดีวะคุณ นี่ครับ ครับเพื่อนครับ ครับ pickaxe ครับ ขุดหินโชะโชะ แล้วเอานี่มาทำเป็นหินก้อน หินก้อนบวกกับไม้เป็นลูกธนูครับ โอ้โห ช่ำชอง เอ้า ช่ำชอง เอาโง่อีก เอ้า ช่ำชองมาแล้ว อีกกี่ชาติตายวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่เอานะไม่เอานะ เอ้ยตายห่าเลย อีดอกเอ้ยไม่ใช่ อีไดโนเสาร์ โชอุ้ย อย่านะไม่เอานะ เราไม่รู้จักกัน เอ้ยอีหมู หมูป่าหมาปู หมาของปู่ผมโอ้โห ทำไมมันโหดเช่นนี้นี่ไง หมาของปู่โหดดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่แมงมุม เพราะว่ามันไม่ใช่อยู่บนมุมเนี่ยถ้าเกิดนี่หมูมุม พลิกมุม พลิกมุม พลิกแพงเงี้ย บ่นอะไรกูเนี่ย แล้วก็ขุดหินครับ อือสะอือสะอ๋อ โช โจโจ นี่ครับเดี๋ยวมันจะมีเด็กขึ้นมานี่เป็นเด็กโบนัสเอาขึ้นเดี๋ยวเฮ้ย เอาไม่ขึ้นวะ ปกติมันต้องขึ้นนะ สงสัยมันอยากให้ผมหน้าแตกมั้ง ไปกันต่อดีกว่า หมาของปู่อยู่นี่ครับเมื่อกี้ เอาลูกหมด ต้องปั๊มต้องปั๊ม ไอ้เผ็ดเผ็ด มุกนี้เล่นไม่เลิก ได้ยามาแล้ว อายะ นี่ครับ pickaxe แบบหินก็จะมีโอกาสได้ iron แร่ iron มา ผีเสื้อ มันคืออะไรชีปากขาวเหรอไม่รู้ช่างมันเลยปล่อยมันแก่ตายไป มันไม่เกี่ยวกับเราสักนิดใช่ไหม เกี่ยวดิมันอยู่ในเกม เนี่ยครับถ้าเกิดไม่ได้อัพสายยามันจะเป็นอย่างนี้ที่มัน drop จาก monster เมื่อกี้นี้ อันนี้มันทำไฟครับ นี่ทำลูกธนูเตรียมไว้เยอะๆใช้บนหน่อยดีกว่า โจะโจะ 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 ยิงจิ้วอ้าว ตัววืดเลย เผ็ดเผ็ด โจะ เฮ้ย นี่โอ้โหโรบินเอ้ยได้ skill เร็วๆ เอ้ยโอ้โหใจเย็นสิพวก นี่อ่ะ โรบินมาเองโถอุ้ยเกือบ โอ้โหรวย รวยละ รวยละรวยแต่เขือเอ้ยไม่ใช่ โช หมู เราจะพอมุกพริกไว้ก่อนนะ เอ้ยเอ้ย ได้อะไรมา ของเยอะแล้วอ่ะ น่าเบื่อ แล้วไปเบื่อทำไม ดูเลือดเดียบ ปกติไม่ได้เล่นง่ายขนาดนี้นะ นี่ที่จับยุงเอ้ยไม่ใช่ แมงวันเอ้ยไม่ใช่ชีปะขาวมั้ง เอ้ยลืมดูข้างบนโหมัวแต่ดูนี่ กลับไปจับก่อน โอ้โห ไกลเลย อีกไกลแค่ไหนเฮ้ย เดี๋ยวนะมันด่านที่แล้วเปล่าวะ เออกลุ่มมั่วแล้วเนี่ย จำเบอะจำเบอะ อันแน่ ยิงมันยิงมัน ยิงมัน เอ้ยไม่ใช่ยิงมันยิงผึ้ง นี่ครับถ้าเกิด ขวดเล็กมันจะได้แค่2นี่2 HP เห็นป่ะ ขวดใหญ่จะได้นี่ครับฮิว 5 HP ครับ อุ้ยชิบหายแล้ว เอ้า โอ้ไม่ได้แดกหรอก เอ้ย เอ้ย หินยังมีความฉลาดมากกว่าอีก นี่ครับเอาขวดเล็กมาผสมกันจะได้ขวดใหญ่ ยิงมัน พึ่งพึ่ง พึ่ง เอ้ยโอ้โหไม่น่าโชว์เซียนเลย โอ้ ทำไมกระโดดไม่ขึ้นเอ้า โง่อยู่ได้ นี่ครับ 5 HP ผมอยากให้ดูนะถ้าเกิดขวดใหญ่อ่ะมันเพิ่ม 5 HP จริงๆ เอาหิว ถ้าเกิดเราหิวครับนี่ครับ เนื้อครับ เอาเนื้อมาเผากับกองไฟครับ แล้วก็กินมัม มัมมัมจกมก นี่อย่างแม่น เอ้ยโอ้โห หมาของปู่ เย่ผ่านด่านครับ ทำไมด่านนี้ง่ายจัง เวรแล้วครับ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไม่เอาอ่ะ เก็บไว้ก่อน เอานี่ไปก่อน อ่ะฮึอ่ะฮึ เดี๋ยวเราจะ ไปดูก่อน มีอะไรน่าซื้อบ้าง นี่ไง ครับเดี๋ยวผมก็ทำได้แล้วอ่ะ เอานี้ไหม ไม่ดีหรอก เก็บตังค์ไปซื้อเนี่ย ด่านหน้าน่าจะได้ นี่ครับ ผมจะทำเป็นดาบก็ได้นะเมื่อกี้ แต่ผมทำที่ขุดเดี๋ยว สายผมมันต้องใช้ ขุดออกมาทำไว้เนี่ยไง ขุดทำหินก้อนๆน่ะต้องใช้ทำลูก เราไม่มีเมียเราก็เลยใช้หินครับ แก้ขัด ทุยไม่ใช่ เล่นเองก็แก้เอง มันเป็นฟีลลิ่ง กูคามไปโยนทิ้งครับ ไม่รู้ทำเพื่อใคร ไม่ทัน ไม่เป็นไรเลือดเราเยอะ อุ้ยได้เด็กเพิ่ม ได้เด็กเพิ่ม เอ้า เอ้า ขึ้นก็ได้วะ เอ้ยอย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอา มันไม่ดีนะหนูนะ เจอพี่ผมอีกครับ เอ้ยลืมไปว่ามันจะไม่ถึง โอ้โหลำบากครับงานนี้ โธ่อย่ามาสู้กับโรบินฮูดนะ ให้มันรู้สักบ้าง ไผ่เป็นไผ่เนี่ยโธ่เอ้ย นี่อ่ะรวยลูกครับ อันนี้กินก่อน จึง เพิ่มมาจึงหนึ่ง ดังเอือก ผมยังไม่ได้โชว์ skill นี่เลย skill เกาะ นี่ดูลดแค่หนึ่ง โอ้โห เป็นไง สะดวกสบายเหมือนอยู่ในวัง เกี่ยวปะวะไม่เกี่ยวหรอก เอ้า คลิกขวาเฉยเลย ไม่ได้แอมผมหรอกเอ้ย เช็ดเด้ เช็ดขี้เอ้า ยิงจ่อๆไม่โดน เหมือนเกมสตาร์บาวเลยอาวุธใกล้ๆตีไกลไม่โดน อาวุธตีไกลตีใกล้ไม่โดนโอ้โห ผมพูดอะไรของผมเนี่ย แล้วไม่มีหินเลยเลย จิ้ว จิ้วเอ้า สายนี้ต้นเกมมันก็จะลำบากหน่อย ถ้ายิ่งมีเพื่อนนะ โอ้โห แย่งของกันนะ ขออัพ ไม่ดีเลย ไม่มีความดีเลย แสดงว่าเป็นเด็กไม่ดี หมูไม่ดีเลยเผ็ด ทิ้งไป อย่าทิ้งเลย ยังไงชีปะชีปะตะก็เอ้ยนั่นมันเซปะ เหนื่อยกับตัวเองครับ นี่ไงเดี๋ยวทำให้ดูเอ้า นี่โง่หรือฉลาด โง่หรือโง่เลย พึ่ง เอ้ยบอสมาเล่นเกิน10 นาทีแน่เลย ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว โรบินเอาเอ้ยลืมเงินบาทหนึ่ง งกครับ ไอ้แมงมุม ไม่ใช่แมงมุมนี่หว่ามันไม่ได้อยู่ตรงมุมเอื้อ อุ้ย อุ้ย อุ้ยลูกหมด ไอ้ล่ะ ไอ้ ชิบหายรีบอยู่นี่เว้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไปแล้ว โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยกับตัวเอง นี่ครับ ทำยา ยานี้เป็นยา ซุ่มครับ บางทีก็ได้มานาเอ้ยนี่ได้ HP เลย นี่ได้มานาอู้แล้วก็พิษโอ้โห3อย่าง ทำเพื่อใครวะเนี่ย เอ้ยมีเหล็กพอยังวะ ไอ้ซะ ทิ้งไป อ้าว นี่ก้านดาบ สวอตหิน ไม่รู้ผมมาเอามาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ซื้อดีไหมวะ ไม่เอา ของเด็กเล่น เวลาเราผ่านด่านเนี่ยเราควร ปิ้ง นี่ด้วย ปิ้งอาหาร เราเริ่มหิวแล้วด้วยครับพอดีเลย นี่เพิ่มเลือดทีละหนึ่งด้วยนะ ออกไปไกลๆ ไม้มันอยู่นี่ ไอเนี่ยไม่ต้องการเลยมันหยิบมาให้ตลอดเลย ไปแล้วต่อไป นักขุดหิน ไอ้จ้าไม่ได้แดกหรอก มันเป็นแค่หินโง่ๆเนี่ยสีม่วงๆสีอะไรไม่รู้ตาบอดสี ม่วงๆอ่ะมั้ง นี่ผมตาบอดสีเนี่ยผมไม่รู้ น่าเป็นสีม่วงอ่ะ มา มันจะให้ไอ้เนี่ย ให้ไดมอนด์หรือว่าเพชรนั่นเองครับ เดี๋ยวนะ เอ้ยไม่ได้แดกหรอก เอ้ยไม่ได้แดกหรอก เอ้ยได้แดกเลย อิ่มไหมล่ะมึง ทำขวานอันใหม่เมื่อกี้ขวานนี่มันจะพัง เนี่ย 1/5 โอ้โหป.1/50 ไม่ใช่ เอ้ย โดนได้ไงวะ ลองดาบใหม่ damage อะไรโอ้14 damage ต้นของเราจะเป็นแค่12เนี่ย เอ้ยเป็น6เลย เนี่ยมันไม่มี damage เพิ่มนะพอเรา สลับมาเนี่ย8 8บวก6เป็น14 8บวก6เป็น14 นี่ไงจะได้ Thunder Bug แล้วได้ Fire Bug ถ้าเกิดเอา2อันมารวมกันจะได้เจมครับ เอ้ยมาทำไมอ่ะไม่รักก็ไม่ต้องมา หมาของปู่เนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย นี่ครับสงสัยได้แล้ว อ่ะทิ้งไปนี่ไง มันจะเป็น อ้าวสายนักเวทอ่ะ มันจะเพิ่มพลังอะไรสักอย่าง ผมมาทำให้ดูแค่นี้แล้ว ไม่รู้ทำมาเพื่อลกกระเป๋าช่องจะเต็มแล้ว อ้าว ต่อกันขุดทองเอ้ยไม่ใช่ทองขุดเพชร เอ้ยโดนได้ไงวะ ช่างมัน เรารวย รวยแต่เขือ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โดดยิง ว้าวได้หมดทุกค่าเลย ดีใจ ลืมบอก skill อีกอันหนึ่งเป็น skill ที่แย่มากนี่ไง ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ดันตัวเราไปไปไปมามา แล้วก็ปล่อยให้มันตายไป จริงๆผมอัพผิดไอเนี่ย อัพผิด ที่ผายแล้วครับ เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้น โยนทิ้งไปทิ้งไปอ่ะทิ้งไปอ่ะใครอยากได้มาเก็บเอาครับ ติดขี้ ติดขี้ ครีติโคร อ่ะเอาไปอีหนู อีหนูเอ่ย อีจิ้ว ใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปหาซื้อใน Steam นะครับประมาณ10 ดอลนะ แต่อยู่ในช่วง Early Early เหมือน Error Error เออเหรอ เออเลย นี่ขี้เออขี้ เออ เอ้ยเอ้ยไม่ได้แดกหรอก เอ้าอีบอสอยากจะตีนี่สักหน่อย รังผึ้ง ไม่ใช่รังนกนะรังนกนี่ เอาซุปไก่สกัดด้วยมั้ย เอ้า วืด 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 เดี๋ยวบอสมาทำไงเนี่ย โอ้ยย่อย่อจุจจอ กับได้คุย ว่างครับใครอยากเห็นบอสบ้าง